ในช่องปิงปิงhi-bus&เดอะแก๊งค์ชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงโคตรจะรักกับเพลงเพิ่งเข้าใจนะครับเพลงประกอบละคร ดวงใจเทวพรหมใจพิสุทธิ์นะครับ มาฟังกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นผมบอกก่อนว่า ตอนท้ายไลฟ์สดที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานนี้ครับ ผมได้บอกว่าผมจะมาร้องเพลงนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ร้องเพลงตั้งนานแล้วครับ นี่ผมจะมากลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนไลฟ์สด EP ที่แล้วก่อนจะมา EP นี้ครับ มันเน็ตอาจจะกระตุกหน่อยเนอะเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้อะเน็ตมันช็อตๆยังก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เรื่องนั้นว่ามัน ค่อยว่ากัน แล้วเราไปฟังเพลงกันเลยครับ let's go คงเป็นสายตาที่ฉันเคยจดจำ คงเป็นถ้อยคำที่คุ้นเคยในวันนั้น วันที่หมดไป ชีวิตก็เปลี่ยนผัน แต่ความเป็นเธอก็ยังไม่เปลี่ยนไป กลายเป็นภาพจางที่ใกล้จะเลือนหาย กลายเป็นภาพจริงที่ชัดเจนและสดใส นานแล้วไม่เจอแต่ว่าฉันยังหวั่นไหว ใจทำไมเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง อยากให้รู้ทุกๆเวลาที่มีเธออยู่ตรงนี้อยากให้รู้ทุกๆนาทีว่าฉันมีความหมายอยากเจอทุกๆวันอยากมีเธอข้างๆกายรู้แล้วว่าเธอสำคัญกับฉันมาเพียงไหนโปรดอย่าหายไปเมื่อเราเจอกันอีกครั้งเธอคือลมหายใจไม่มีเธอก็ขาดใจจะไม่ยอมเสียเธอไปเพื่อวันนี้ทั้งหัวใจ ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าที่ผ่านมาโคตรจะรักรู้หรือเปล่า เสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยเด้อตะกี้ ร้องผิดคีย์ไปหน่อย แต่ฟังกันต่อครับ let's go คงเป็นภาพจางที่ใกล้จะเลือนหาย กลายเป็นภาพจริงที่ชัดเจนและสดใส นานแล้วไม่เจอแต่ว่าฉันยังหวั่นไหว ใจทำไมเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง อยากให้รู้ทุกๆเวลาที่มีเธออยู่ตรงนี้อยากให้รู้ทุกๆนาทีที่มันช่างมีความหมายอยากเจอทุกๆวันอยากมีเธอข้างๆกาย รู้แล้วว่าเธอสำคัญกับฉันมาเพียงไหน ก็จะหายไปเมื่อเราได้เจอกันอีกครั้งเธอก็คือหายใจ ไม่มีเธอก็ขาดใจจะไม่ยอมเสียเธอไปเมื่อวันนี้ทั้งหัวใจ ฉันไม่รู้ตัวว่าที่ผ่านมาควรจะรักหรือเปล่า โอ้ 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 จะรักคนจะรักรู้หรือเปล่า แถมให้นิดนึงนะครับท่านผู้ชม นั่งหายใจ เธอก็ขาดใจ ไม่ใช่สิ วันนั้นมันจะมีความหมายอยากเธอทุกๆวันอยากมีเธอข้างๆกายรู้แล้วว่าเธอสำคัญกับ โปรดอย่าหายไปเมื่อเราเจอกันอีกครั้งเธอคือลมหายใจไม่มีเธอก็ขาดใจจะไม่ยอมเสียเธอไปเมื่อวันนี้ทั้งหัวใจ ฉันไม่รู้ตัวว่าที่ผ่านมาควรจะรักรู้หรือเปล่า สามารถไปฟังเพลงเต็มได้ที่ YouTube นะครับ YouTube CS3 Music นะครับ ชื่อเพลงว่า โคตรจะรัก เพลงประกอบใจพิสุทธิ์นะครับโคตรจะรักโคตรจะรักรู้หรือเปล่า โคตรจะรักโคตรจะรักรู้หรือเปล่า โอเคสำหรับ เพลงนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สามารถไปฟังเพลงเต็มได้ที่ CS3 Thailand CS3 Thailand Music นะครับ ช่องนี้นะครับเพลงโคตรจะรักเพลงประกอบละครใจพิสุทธิ์นะครับ ไปฟังกันได้นะครับเพลงต่อไปที่ผมจะร้องคือเพลงเพิ่งเข้าใจนะครับ รอโฆษณาแป๊บ โฆษณาแป๊บนึงนะครับ ไป ล นั่นแค่คนคนหนึ่ง ซึ่งไม่เคยเข้าใจ ว่าความรักมันเป็นเช่นไร ใช้ชีวิตคนเดียวเปลี่ยวเหงา ทุกวัน ได้แต่ฝันว่าจะมีใครสักคนเข้ามา ทำให้ฉันรู้ว่า คำตอบที่ตามหา มานานก็เพิ่งเข้าใจว่ารักมันเป็นเช่นไร ให้ฉันรู้ว่า คำตอบที่ตามหา มานานก็เพิ่งเข้าใจว่ารักนั้นเป็นเช่นไร เธอเหมือนกุญแจที่เปิดหัวใจให้ฉันเข้าใจความหมายของคำว่ารักหมดคำถามทำไมคนต้องรักกัน เมื่อฉันมีเธอจึงได้เข้าใจก็เพิ่งเข้าใจแต่คือคำตอบสุดท้ายของความรัก เพลงเพิ่งเข้าใจนะครับไปฟังกันได้นะครับ ก็หนึ่งตั้งกุญแจ ที่เปิดประตูหัวใจ ได้รู้คำ ตอบ ก็เป็นเหมือนดังกุญแจ ที่เปิดประตูหัวใจ ให้ได้รู้คำตอบข้างใน ที่ซ่อนไว้มานานผ่านคืน ละวัน ได้แต่ฝันว่าจะมีใครสักคนเข้ามา ทำให้ฉันรู้ว่า คำตอบที่ตามหามันนานก็เพิ่งเข้าใจว่ารักมันเป็นเช่นไร เธอเหมือนกุญแจที่เปิดหัวใจให้ฉันเข้าใจความหมายของคำว่ารักหมดคำถามทำไมคนต้องรักกัน เมื่อฉันมีเธอจึงได้เข้าใจให้ฉันเข้าใจใครคนฟังว่ารักนั้นเป็นเช่นไร เหมือนกุญแจที่เปิดหัวใจให้ฉันเข้าใจความหมายของคำว่ารักหมดคำถามทำไมคนต้องรักกัน เมื่อฉันมีเธอจึงได้เข้าใจก็เพิ่งเข้าใจแต่คือคำตอบสุดท้ายของความรัก สามารถไปฟังเพลงเต็มได้ที่เธอยังไงใจให้ฉันเข้าใจเหมือนความสุดท้ายนะ ก เสร็จแล้วนะครับสำหรับเพลงเพิ่งเข้าใจนะครับสามารถฟังได้ที่ Ch3 Thailand Music นะครับชื่อเพลงว่าเพิ่งเข้าใจเพลงประกอบละครใจพิสุทธิ์เหมือนกันนะครับ เพลงต่อไปที่ผมจะร้องนะครับ
มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า
ผมจะร้องเพลงฟ้าต่อนะครับต่อยาวๆเลย3เพลงติด เพราะว่า เพลงนี้ผมว่าเพลงนี้ก็เพราะนะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเพลงฟ้านะครับ I Watch You The Sky เพลงประกอบละครดุจอัปสรนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับเพลงนี้ร้องโดยกองทัพพีคนะครับนักแสดงที่แสดงในเรื่องดุจอัปสรนั่นเองที่แสดงเป็น หม่อมหลวงอาศิระจุฑาเทพนะครับไปฟังกันเลยครับ มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผมแต่ผมเชื่อได้ไง เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผม เราจะได้ยังไง แต่นี่ไม่คุณยี่จากมันจากคุณ มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผม แต่ผมจะเชื่อไง เรื่องผมไม่ได้มีคุณมาจากคุณเลย เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับที่คัดไปนานหน่อย คัดไปหลายเทคเลย พบกันในวัน ในวันที่ฟ้านั้นเห็นใจเรา เรื่องแค่เราสองที่มองตากัน ได้ว่า ได้พบเธออีกครั้ง อีกครั้งและในแนวนี้จะคงเหมือนเดิมยังเป็นรอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามอง อย่าฟังแต่คำว่าเรา ไม่ใช่ อย่าได้ให้เลยใจไหมคนดีเพราะเธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ให้มีแค่เราสองคน และลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ชั่ววินาทีย้ายหัวใจ บันทึกเรื่องราวและฝ่าไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องตา มองขึ้นไปบนฟ้า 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 ได้พบเธออีกครั้ง อีกครั้งแต่ในวันนี้จะไม่เหมือนเดิมไม่ใช่รอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามองอีกต่อ ก็ที่แค่ ว่าเราไม่ใช่ หายไปเลยใช่ ได้พบเธออีกครั้งอีกครั้งแต่ในวันนี้เธอไม่เหมือนเดิมไม่ใช่รอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามองอีกต่อไป ก็เพียงแค่คำว่าเรา ไม่ใช่ หายไปเลยใช่ไหมคนดี หายไปเลยใช่ไหมทับที่เหงามา ขอท่ามกลางหมู่ดาว ให้มีแค่เราสองคน และลืมทุกอย่างอย่างและแก่เก็บไว้นาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา ในชั่ววินาทีอยากใช้หัวใจบันทึกเรื่องราวและฝ่าไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการได้มองขึ้นไปบนฟ้า เขียนหัวใจบันทึกเรื่องราวและฝ่าไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า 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 จบแล้วครับสำหรับเพลงฟ้า I Was You The Sky นะครับ อ่านยากนิดหนึ่งชื่อภาษาอังกฤษ เพลงนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาจจะร้องซ้ำหลายรอบหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยเด้อ เพราะว่า ร้องเสียงไม่คีย์ไม่ค่อยเข้า เสียงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพิ่งหายไม่สบายนี่แหละ ก็เลยเสียงแปลกๆหน่อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ รอคลิป มีใคร Go to the Gamer เร็วๆนี้นะครับ บ๊ายบายครับ